ให้อโหสิ ขออโหสิ จริงๆคำนี้ก็คือการปล่อยตัวเองจากคุก แห่งความโกรธเคือง ความพยาบาท ทันทีที่ใจเราปล่อยใจเราก็จะรู้สึกเย็น โล่งอก แล้วก็ไม่ต้องไปทุกข์กับการโกรธเคืองใครสักคนนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาเล่าถึงความสุขจากการให้อภัย ที่เคยพยายามทำอยู่หลายครั้งแต่ก็ไม่สำเร็จ แต่พอที่จะสำเร็จมันก็ง่ายจนงงไปเลยค่ะ การยึดมั่นกับความโกรธเคือง แม้เพียงเล็กน้อยก็จะทำให้เราต้องทุกข์ ยิ่งคนที่อายุมากถ้าหากว่าโกรธบ่อยๆ ก็จะทำให้เป็นโรคได้นะคะ เช่น โรคหัวใจ โรคเครียด ความดัน ก็เป็นไปได้หลายโรคนะคะ การให้อโหสิกรรมที่มาจากใจจริงของเราต้องเน้นว่าเป็นใจจริง คนที่เราโกรธไม่ว่าเขาจะอโหสิกรรมให้เราหรือไม่ หรือว่าจริงๆเขาอาจจะโกรธหรือไม่โกรธ แต่เราก็จะเป็นคนแรกที่หลุดจากโซ่ตรวนนั้น โซ่ตรวนที่เราผูกเอาไว้กับความโกรธ เราก็จะรู้สึกหนักอึ้งอยู่คนเดียว พอเราปล่อยใจเราก็จะเบา กายเราก็จะเบา เราก็จะมองเขาด้วยใจที่เป็นสุข แล้วเราก็จะงงว่าเราไปโกรธเขาทำไมตั้งนาน เราก็จะหัวเราะให้กับตัวเอง เอ๊ะ เราเป็นบ้าหรือเปล่าเนี่ย ก็จะรู้สึกขำๆกับตัวเองไป วันหน้าถ้าหากว่ามีโอกาสได้เจอกัน เราก็จะยิ้มให้เขาได้อย่างแฮปปี้ อย่างจริงใจ แม้ว่าบางคนเราจะไม่มีโอกาสที่ได้คบกับเขาอีกต่อไป แต่เราก็จะไม่แบกความโกรธเอาไว้ ทำให้เราต้องเหนื่อย เราก็จะรู้สึกโล่งแล้วก็สบาย เมื่อต้นตุลานี้นะคะ ก็มีโอกาสได้ไปบวชเนกขัมมะ 7 วัน ก็ถือศีล8 ก็จะมีผู้ปฏิบัติทั้งชายหญิงเนี่ยประมาณ 60 คน แต่ว่าคลิปนี้ก็จะไม่อธิบายถึงวิธีปฏิบัตินะคะ คือวันสุดท้ายที่มีการปิดอบรมเนี่ย พระวิปัสสนาจารย์นี้ท่านก็จะให้โอวาทนะคะ พอท่านให้โอวาทจบ ท่านก็บอกให้พวกเราทุกคนเนี่ย หันไปยังคนที่เรานั่งข้างๆ แล้วก็ยกมือไหว้ กล่าวคำว่าอโหสิกรรมแก่กัน จริงๆ คุณมีองค์ก็ไม่รู้จักคนข้างๆหรอกค่ะ แต่เผื่อว่าเราอาจจะไปทำให้เขาไม่พอใจโดยไม่รู้ตัว อาจจะเป็นทางกายวาจาใจ ทางด้านวาจานี่ก็คงจะน้อยนะคะ เพราะว่าคอร์สนี้เขาก็งดพูด หรือคือจะพูดก็คือจำเป็นจริงๆ แต่ส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้พูดกัน การที่พวกเราทุกคนเนี่ยกล่าวยกโทษอโหสิกรรมให้แก่กันเนี่ย ก็จะได้ไม่ต้องติดค้างอะไรต่อกัน เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันนะคะ แต่ก็มีบางคนนะคะที่ว่าคุณมีองค์รู้จัก คือรู้จักมาก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมาปฏิบัติธรรม ก็อาจจะเคยเหมือนกับว่าเคย ไม่พอใจกันบ้างนะคะ คือพอไม่เจอหน้ามันก็จะลืมแต่ว่าพอเห็นหน้าเราก็จะนึกถึงสิ่งที่เราเคยโกรธเคืองกันมา มันก็จะอยู่ในใจใช่ไหมคะ หลังจากที่กล่าวโหสิกรรมตามที่พระวิปัสสนาจารย์พูดไปแล้วเนี่ยก็ไม่รู้สึกอะไรค่ะเพราะว่าคนที่นั่งใกล้นี่เราก็ไม่โกรธเขาอยู่แล้วเพราะว่า เราก็เคยแบ่งปันอะไรให้กับกันด้วยซ้ำไป แต่คนที่เราโกรธเคืองอยู่ในใจคือโกรธเคืองก็ไม่ได้หมายความ ว่าจะต้องโกรธมากมายแต่ก็เหมือนกับเป็นความโกรธเคืองนิดๆหน่อยๆอ่ะ เขาก็นั่งอยู่ไกลก็ มันอยู่คนละฝั่งกันก็เลยกล่าวอโหสิกรรมไม่ถึง หลังจากนั้นพอกล่าวเสร็จแล้วก็นั่งสักพักหนึ่ง อยู่ๆคุณมีองค์ก็รู้สึกปิ๊งขึ้นมาในใจรู้สึกจิตใจมันก็เย็นขึ้นมานะคะ แล้วก็คิดถึงเพื่อนที่ว่าเรามีความรู้สึกเคืองต่อกันนะคะ คือใจมันสบายแล้วก็รู้สึกหายโกรธคนนั้นซะเฉยๆโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปพยายามทำให้หายโกรธคือไม่ต้องหาเหตุผลไม่ต้องคิด ว่าไปโกรธเขาทำไมอย่างเงี้ยไม่ได้มีความคิดนั้นเลยอยู่ๆมันก็ปิ๊งก็หายโกรธขึ้นมางั้น หลังจากนั้นนี่พอออกจากห้องปฏิบัติธรรมก็เลยเดินเข้าไปหาเขาเลยค่ะเรียกชื่อเขาแล้วก็ยกมือไหว้พูดว่าขอโหสิกรรมด้วยนะ ซึ่งเขาก็กล่าวโหสิกรรมให้เช่นกัน ตอนนั้นใจก็รู้สึกสบายไม่ขุ่นเคืองเขาเลยนะคะแม้กระทั่งตอนนี้ที่ว่ามาทำคลิปความเคืองที่ว่ามีแต่เพื่อนคนนั้นก็หายไปเลยอ่ะคือรู้สึกอัศจรรย์มากเลย การบวชเนกขัมมะเนี่ย ก็มีคุณต้องถือว่ามีคุณวิเศษมากๆเลยนะคะธรรมะเนี่ย เพราะว่าเราเนี่ยไม่ต้องพยายามที่จะหาเหตุผลให้หายโกรธแต่ธรรมะวิเศษที่ว่าเราภาคเพียรทำมาตลอด6 คืน 7 วันเนี่ยเขาก็จะละลายใจที่มืดดำให้เราเอง ซึ่งมันก็สบายนะคะไม่เหนื่อยด้วย วันสุดท้ายอยู่ๆก็ปิ๊งใจเย็นสบายซะงั้น คุณมีองค์ก็เลยคิดว่าต่อไปนี้เราก็คงต้องทำความเพียรมาปฏิบัติธรรมต่อไปเรื่อยๆถ้าหากว่ามีโอกาสก็จะต้องมาบวชเนกขัมมะ แต่ว่าสักวันหนึ่งเราก็คงจะรู้ว่าคือคงจะเข้าใจเองนะคะว่าทำไมอยู่ๆเราถึงให้อภัยเขาได้ซะงั้น คืออันนี้ก็ต้องตอบว่างงเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆท่านใดที่เคยปฏิบัติธรรมแล้วก็มีความรู้สึกอย่างนี้ก็มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่ฟังคลิปจนจบ สวัสดีค่ะ